ำดวน และพระองค์เจ้าอินทปัตมิอาจเล็ดลอดสายพระเนตรของกรมพระราชวังบวรสถานพิมุข หรือกรมพระราชวังหลัง และขุนนางผู้ใหญ่ฝ่ายวังหลวงไปได้ เมื่อความทราบถึงพระพุทธเจ้าแผ่นดิน ทรงตกพระทัยและสลดพระราชหฤทัยยิ่งนัก พระองค์เพิ่งสูญเสียพระอนุชาคู่บุญไปไม่ทันไร หลานในไส้กลับคิดจะเข่นฆ่าลุงเพื่อชิงราชบัลลังก์ แต่ด้วยคติยมานะแห่งปฐมกษัตริย์ พระองค์ทรงบัญชาการอย่างเด็ดขาดและรวดเร็ว ทหารจากวังหลวงเข้าปิดล้อมและจู่โจมวังหน้าอย่างสายฟ้าแลบ ก่อนที่แผนการร้ายจะเริ่มขึ้น บรรดาผู้สมรู้ร่วมคิดต่างแตกตื่นหนีตาย แต่สุดท้าย พระองค์เจ้าลำดวนและพระองค์เจ้าอินทปัตก็ถูกจับกุมตัวได้พร้อมหลักฐานเป็นอาวุธจำนวนมากที่ซุกซ่อนไว้ ในลานสอบสวน ทั้งสองพระองค์ถูกมัด เบื้องหน้าคือพระพักตร์อันเคร่งขรึมของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่ง ทรงไต่สวนด้วยพระองค์เอง พ่อของเจ้าเป็นยอดนักรบ คู่บารมีของข้า แต่พวกเจ้าเอาความกล้าหาญมาใช้ในทางที่ผิด คิดล้างลุง ล้างแผ่นดิน คำรับสารภาพลังไหลออกมา ท่ามกลางความเวทนาของเหล่าขุนนาง สุดท้ายโทษทัณฑ์ของกบฏนั้นมีเพียงสถานเดียวคือความตาย พระองค์เจ้าลำดวนและพระองค์เจ้าอินทปัตถูกถอดพระยศและนำตัวไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์ตามราชประเพณี เป็นการปิดฉากการพยายามในการก่อกบฏครั้งแรกๆของกรุงรัตนโกสินทร์ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้รัชกาลที่หนึ่งทรงตระหนักถึงปัญหาดุลอำนาจระหว่างวังหลวงและวังหน้า พระองค์จึงทรงจัดระเบียบการปกครองใหม่ เพื่อมิให้วังหน้ามีอำนาจมากเกินไปจนเป็นภัยต่อราชบัลลังก์ในอนาคต